ไหวเนี่ย โหไม่สไลด์ไปวะ
สไลด์หนอน
ขึ้น เว็บ
เห็นเสื้อยัง
ไปจริงเหรอ <laughs> ยังไม่มีตอนย่าด้วยว่ะวันนี้ก็มีแล้ว
สวัสดีครับ ผม stream ทุกวันนะครับ ช่วง4 ทุ่มนะครับ ทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube เลย แวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์และติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม
โอ้ โอ้มันควรปรับให้ refreshing นานกว่านี้นิดนึง มันปรับน้อยไป
142 ลิตร
พรุ่งนี้ก็ทำบัตรเสร็จ3 โมง น่าจะกลับมาทัน
บัตรเลย ดูรักแม่งยืนดิ
ดูแลแม่งดมไปอยู่ที่แม่งหมดโอ้
โดนซะไอ้เฮีย
ประตูนี้ก็มีแล้ว
<clears throat>
เสียไม่ไหว
ใช่มึงได้เหรอวะสองตัวแล้ว2%แม่งไปอยู่ที่เมฆ <laughs>
เราเข้าซ้ายไปเราต้องเดินล่าเออ
ไม่เปิดต่อดี
มันไม่ยอมเดินมา
เดี๋ยวดิ
กูมีหนึ่งสองสามสี่ห้า500ละ
กูมีฮิวอ่ะกูล่อมันได้
เพื่อนมา เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
มี smoke ป่ะ smoke back site ให้หน่อยดิ
ไม่มีไม่มี
มึงมึนอะไรปะวะ
ออกไม่ได้ โอ้
อืม
ไปเพื่อน
เอ้ย
มันโดดมาฆ่าพี่ได้อย่างนั้นได้
แอมเบอร์
โอ้ยโอ้
เหรอ
อะไรนะ
ไม่ตายเดี๋ยวเราสวยมันตายได้เลยเนี่ย
เอาดิ
ข้างบนเธอ
ข้างบนเหรอ
นี่ไงอย่าหิววอร์ดเข้าใจปะ
จากมิดอ่ะ
อุ้ยถ้าโดนแล้วมึง
มุมมันเนี่ยค่ะมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ข้างหลังมันปิดหมดเลย
แค่คิดที่จะ เธอ ถึงในใจ
อุ้ยโดนด้วย
อืม
มันต้องโหลดตัวใหม่ป่ะวะ
ไม่อันติวะมูมูอ่ะโอ้อันติตอนนี้ก็เออเรื่องของมึงเหอะ โดน
อีกรอบได้ป่าวะมีสิ ไม่มีละ
อย่าขวางกู มีเอ็กซอร์อะ
ไม่มี skill ไม่มี mana
On top.
ไม่ใช่เรา
บนซ้ายตัว Top side Ares.
ล็อกสอง
Yes.
โอ้ ชัวร์เลย ฟอฟโลวัน
ไหวไหม
แชมเบอร์
โอ้ยไม่โดน
พยายามยิงไอ้นี่แล้วไม่ได้วะ
ไม่ได้อยู่ไม่เป็นไรคุ้มคุ้มคุ้ม ไอ้เฮียไม่โดนได้ไงวะสงสัย ลึกเกิน
ไอ้สอบ
ชิบหาย
เอเยอะเอเยอะเอเยอะเธอ
โอ้โหมันก็เยอะเลือดอ่ะ
ไม่มีใครเล่นซ้ายเลย
ลูเซียมันยังไม่บาเรียอีกเหรอวะ
นี่เลือดมันเยอะจัด
กูนึกว่ามันบาเรียไปแล้ว
เก่ง
รอเตอร์วันมอ
เฮียไม่โดนได้ไงวะ
เยอะ
เฮ้ยมีวอร์ดตรงนี้ด้วย
วันมอร์มิดโอ้ดูดอยู่ค่ะ
2วิสวนได้
กูล็อกโดนกูล็อกโดนกูล็อกโดน สวยเพื่อน
เอ้าวินวอลอะไรอ่ะ เดี๋ยวฉันมาก็เลยกู
ไม่น่าดูนอน
โอ้โห
โห พาสซีฟฝั่งหนูมันแรงมากอะนะเอโบ ready
โอ้
เอโบเอโบ
ราคาสีโคมันให้แรงจัดพี่สะดุ้งเลย แล้วคือตอนแรกอะพี่ขึ้นไปพี่นึกว่ามันไม่โผล่พี่ก็เลยจะเอาสโคปออกไป เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เมฆช่วยด้วยเมฆ
ไม่ได้อะ โอ้โหไม่ทำอะไรวะทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนวะ
เอ้าเฮีย
ก่อนเลย
วิ่งมาหากูได้ปะ
ไม่กูกลัวไม่กูอยู่ในป้อม
อ๋อ เฮ้ยมังกรเลยบาลอน
ไม่ฟัง
ต่อไปเนี่ยเมฆ
เอ้ยเอาเลย
ต่อเลย
ไม่ต่อ
ได้ซีเกียรสมใจอยากยังอะ
อะไรกูมีแล้วตัวเนี้ย
ก็ใช่ไงเอามาให้กูมา
มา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 เปลี่ยนพอกันได้
ตอนนี้ออฟมากเลย
โดน
ไอ้ค่ะพอไหม
เออ อ่า แปลงร่างแล้ว
แล้วพี่แอมไม่ซื้อของก็ไม่พออยู่ดีเหรอ
เป็นร่าง
ไม่ซื้อเกาะอะไรเงี้ย
ไม่พอเฮ้ย อีสอง
โกโก
ไม่รู้
กดกด
อยู่ข้างในซ้ายแล้วมั้งเยลโล่อะ
แล้วไม่คนละบัฟเลยนะเฮียเฮียนเกิน
ไหวอะเนี่ย โอ้แม่งไม่สไลด์ไปวะ
สไลด์หนอน
ขึ้น เว็บ
เห็นเจอยัง
ไปจริงเหรอ <laughs> ยังไม่มีตอนย่าด้วยว่ะตอนนี้ก็กูมีแล้ว
โอ้ยไม่ตายโอ้โห
นี่เป็นโหดจัดอะ
คือเอ็กแนมอยู่เลยไม่ได้บอกเพื่อน
ขออนุญาตเลย เลโทเค็น please
มันอันตีอะแชมเบอร์
นี่กูนึกว่ากูมีตอนย่าแล้วเลี้ยวพุ่งเข้าไป
ได้ไหม
มันออฟเลยเหรอ
ไม่รู้ดูไม่ออก
ทิ้งทิ้งทิ้งกับ
โอ้โห ดูว่ะ
หาป่ะ ซื้อเลยก็ได้นะหรอ
เพราะว่ามันโหดอย่างวะมันเดินยิงเลยอะ ใช่เนี่ย
ไม่น่า
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูมีตอนย่า
เมื่อกี้เศษมันวอลแล้วแบบว่าเหมือนเพราะว่ามันก็เดินมาแล้วมันตกอยู่กลางไซต์ตรงเนี้ย แล้วมันก็เลยเดินไหลเลย
ออกปืนมาดิ แต่แรงของจริง
นี่เหรอ
อืม
อ๋อทิ้ง
มันแค่รอดก็ รอดก็คุ้มแล้ว
พี่อยู่นะ
ที่ตัวมันตีไกลอะใครจะไปสู้ได้ นี่อะ โอ้ยรีเวนตีโคตรแรงเลย <laughs> ตีแรงสัสถอยก่อนได้ไหมเนี่ย คิวมันเดือดไปว่ะ โอ้ยมันเอาสุดว่ะ
ไอ้ใครมีออฟไอ้ใครมีออฟ ออฟลิงจ๋อ เดี๋ยวเขาดอกเพื่อนเองก็ได้ เออ
อ่า
เออ เออค่อยคารินได้แบบ ฉันต้องเชลเชล
โอ้แม่งไม่ควรจะชนะเลยเกมเนี้ย
Can you shoot the confirm somewhere please?
After I made a house up. Then my bro took off your mans. I heard that was your top shot up. I got that much on my pants and my shirt, Balenciaga. My swag came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.